สวัสดีครับ
คร
ครับผมสัวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเล่นประมาณ8นาทีนะครับหลายๆอย่างนะครับตอนแรกก็จะมีการมากระโดดยางแล้วก็ไปเรื่อยๆครับอยู่ในช่วง8นาทีมาดูกันครับตอนนี้ก็จะจับเวลาละจึ๊บ
บ
เริ่มเลย
ไหวเปล่า
ดึงข้อก่อนไม่ดึงโจอันนี้คนเดียว
โอ้ไหวเปล่า
7 ไป 1 2พี่ไก่เชียร์หน่อย3 4ช้าๆโฟกัส5 6อีกทีนึง7เยี่ยม ตามด้วยดิฟนะครับ
ก็ ไหวเปล่า
ก็จะทำให้หัวไหล่ล้างแขนแล้วก็ข้อ
ลุงไก่อาจจะไหวเปล่า
ไป 1 2 3 4สวย5นี่ครับหัวไหล่กับหลังแขน6 7โอเค ต่อมาก็จะเป็นการวิดพื้นวิดพื้นก็จะเสริมหน้าอกนะครับเสริมหน้าอกให้แข็งแรง แล้ว1 2 3 4 5 6 7โอเคมา
เอาจอไปนู่นเลย
ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการกระโดดยางเริ่มเลย ไปเรื่อยๆครับพี่ไก่ไปเรื่อยๆไม่กระโดดกลับไปกลับมาเลยก็ได้จบ ไปเลย เลยเรื่อยๆครับ เป็นการบริหารช่วงต้นขาน่องนะครับแล้วก็ปลายเท้านะครับ ไปเรื่อยๆกระโดด1 นาทีครับ ไปแล้ว30วิ ไปเรื่อยๆเอาพี่ไก่ไปเรื่อยๆ
ไหวเปล่าผมว่าจะไหวหรือเปล่า
ไหวได้ไหว
หน้าแดงนะพี่ไก่
อ่ะมาเจโจครบละ1 นาที ตามด้วยตัวนี้เลย
เนี่ย
เอาพี่ไก่เอา
โอเค ทีนี้ก็
พี่ไก่ดูดีๆนะ
จะดิ้นตรงนี้10 ครั้งพร้อมกัน ไป1นับดังๆ
2
2
3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10โอเคแล้วก็ตามด้วยหน้าท้องอีก10 ที ไปเลย1 2 3 4 5 6 7
เฮ้ยลืม
8 9 10ซ่อมอีก5 ทีเมื่อกี้นะ 5 ที 3 4 5เยี่ยม ต่อมาก็จะเป็นการ ไต่ตัวนี้นะครับ ไต่มาเรื่อยๆเลย ตามครูมาเลย ไต่มา โอเค ต่อมาก็จะไต่แนวตรง ทำไงห้อง <laughs> นั่นแหละ เรื่อยๆเรื่อยๆเยี่ยม โอเคต่อมาก็ไต่แบบยกขึ้น ยกขาขึ้นนิดนึง
เอามา
สวย เยี่ยม วันนี้ก็ไต่แบบตรงอีกทีนึง ยังไม่หมดยังไม่หมด
เนี่ย
เยี่ยม มาลืมข้อ
ไม่ไหวแล้ว
พี่ไก่เรื่อยๆ
ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืน
ลืมข้ออีก 5 ที
ไม่ไหวอย่าฝืนโอ้พี่ไก่
ไปละ
โอ้โห
ตามมา
เอากับเขาด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตามมา
ตามมา
โอ้โห
พี่โจมานี่เลย ไปเลยไต่ถึงนู้นเลยสองคนจะยังไม่จบ
อย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้มันเตี้ย
อยู่นี่ ไป ต่อไปก็ติดคู่กันเลยดึงข้ออีก5 ที
โอ้
ถ้าไม่ไหวก็จำเอานะ ไปเลยชินโจ5 ทีช้าๆ1นับพร้อมกัน
สอง
2
ไม่ไหว
3
ต่อนี่ช่วย สี่
4 5
เอาสองคนนี้เอา
เยี่ยมเอา2 ทีนี่แบบนี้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 
ไม่ไหวเชือก
ย่อขาลงแล้วก็สปริง1 ครั้ง
สวยเลยอย่างเงี้ย
สวยสวย
แล้วนั่นแหละเยี่ยมลงมาปกติลงมาปกติย่อใหม่
ย่อไหม
2
สปริงขึ้นไปเลยพี่ไก่
ต่อใหม่
พี่ไก่ระวังโดนคางนะ
3
ระวังโดนคางนะสี่อุ้ยพี่ไก่
4ทีนึง เยี่ยม
62ครับท่านผู้ชมแจ๋ว62แล้วครับเฮ้ยเหรอพี่ไก่ทำทุกวันได้นะเนี่ย
ต่อไปก็จะเป็นการเล่นตัวนี้ครับ จะเป็นการสร้าง หัวไหล่แล้วก็แขน หัวไหล่นะครับแล้วก็รางแขนแล้วก็ข้อนะครับ
อย่างน้ำนู่น
ฉีกขาออกกว้างๆนิดนึง
นี่ไง
ตรงนะครับ ไป1 2นับพร้อมกัน3 4 5 6 7 8 9 10เก็บซ้าย 1
อันนี้รถเลี้ยวครับรถเลี้ยว
2 3 4แขนตรงๆ5 6 7 8 9 10ต่อไปก็คือหมุนพวงมาลัย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาข้างเดียว10 ที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซ้าย เอาเหน็บไว้ข้างๆปีกมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
อันนี้ครับเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ครูแม็กครับอันนี้น้องตั๊ดครับน้องตั๊ดครับ
มา เอาครับเหลือ
โอเค
อีก45 วิ ไปปิดพื้นกันเลย
ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
โอ้โห
มา
ไม่เอาไม่ไหว
เร็วมาเร็ว
วิดพื้นแบบนี้นะ
ตัดมา
เอาลงให้สุด
ถอดรองเท้าเข้ามา
แล้วก็ 1 ครั้ง
ตัดเร็วเดี๋ยวอย่างนี้ต่อไปเดี๋ยวนี้ต่อไป
5 ครั้งแล้วก็
อย่างนี้ต่อไป
ขาตรง5 ครั้ง คุกเข่า5 ครั้งไป ยกมือนิดนึง ดันให้สุดไหล่1 2 3
เดี๋ยว
4
นี่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไป
5แขนตรงไอ้ขาตรง5 ที
ตั้งมวยเก่า
ไป 1 2
ไม่ไหว63 แล้ว63แล้วครับพี่ไก่
3 4
ผมเอามาออกกำลังกายโดยเฉพาะจะได้ไม่เครียดครับ
5 นี่นะครับ
ครับ
เวลา8 นาทีเป๊ะเลยครับเอามาลุกขึ้นมาหน่อย
โอเคได้อะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้63แล้วครับ
63อยู่ในช่วง
เฮ้ย
8 นาทีนะครับก็จะเล่นขาแขนทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
เบิร์นไขมันทุกส่วนของร่างกายครับผม
ดู
แพ็คเดียววันแพ็ค
ครับ เนี่ย
เบงก้าวโชว์กันหน่อยแล้ว
พี่ไก่
นี่ โอเคขอบคุณมากคร
เจอกันคลิปต่อัไปครับคลิปนี้ขอบคุณครูแม็ก Body wiegth มือเปล่าแล้วก็ขอบคุณพี่ไก่นะครับที่เป็นพี่เลี้ยงตอนนี้มาพาชินโจมา
บสวัสดีครับ ครับ
training ตลอดขอบคุณครูแม็กนะครับ
คร
ครับ
ับ
ขอบคุณเจวันนี้ก็ได้โอ้โหมาจากอันนี้
ได้เลยครับ
พี่ตั๊ดครับ
สวัสดีครับ
นักมอเตอร์คอร์สครับอาจารย์ชินโจอีกคนหนึ่งครับ ก็ซิกทูครับ อันนี้ก็คุณนายครับตอนนี้ทำ รีสอร์ทใกล้เสร็จยังครับเพชรบูรณ์
โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ใครนะมีม้ามีอะไร
เชิญนั่งตรงนี้ก่อนครับ
ครับ เดี๋ยวไปนั่งกินน้ำเชิญครับถอดรองเท้าครับพอได้
ครับผม
ถอดรองเท้าเชิญนั่งนะครับ
ได้นั่งโซฟาก็ได้นั่งดู
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ